กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ
ทาสรักอสูร บทประพันธ์โดย kankanitt บทที่ยี่สิบ ห้วงคำหนึ่ง เรือนร่างสูงเพรียวของอัยคุปต์นั่งอยู่บนเก้าอี้บุนวมตัวใหญ่ ทอดสายตาผ่านหน้าต่างบานหรูไปไกลแสนไกล ฝ่ามืออบอุ่นยกขึ้นทาบลงบนตำแหน่งของหัวใจ หมายจะละลายน้ำแข็งที่คุ้มครองหัวใจของเขาให้หลอมละลาย แต่ต่อให้ฝ่ามือของเขาอบอุ่นเพียงใด ก็ไม่สามารถหลอมละลายน้ำแข็งในหัวใจของเขาได้ ยกเว้นเพียงแค่ มือเล็กบางนุ่มนิ่มคู่นั้น รวันดาเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเร่าร้อนราวกับไฟยามที่มีหญิงสาวอยู่ชิดใกล้ ดาด้า คุณร้ายกาจยิ่งกว่าผีร้ายเสียอีก เพราะคุณสามารถตามหลอกหลอนผมได้ทุกที่ทุกเวลา อัยคุปต์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและรวันดายังคลุมเครือ ถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะมีความรู้สึกลึกซึ้งกับหญิงสาวไม่น้อย แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าระหว่างเขาและเธอมันคืออะไรกันแน่ คู่รัก เพื่อนรัก คนรู้จัก ลูกหลานในตระกูลทวิกรถูกปลูกฝังให้รักใคร่กลมเกลียวกัน และอัยคุปต์ในฐานะของพี่ชายคนโต ก็ทั้งผูกพันและรักใคร่ห่วงใย น้องชายและน้องสาวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดทั้งมวล เฉกเช่นเดียวกับอัยเรศและอรนันท์ที่ต่างก็รักและเคารพอัยคุปต์เชื่อฟังชายหนุ่ม ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลบหลู่ดูหมิ่นพี่ชาย แต่พี่ชายอย่างเขากลับแย่งของรักของน้องชายมาอย่างหน้าไม่อาย อัยคุปต์เสียอรนันท์ไปเพราะรังสิมันคนหนึ่งแล้ว ชายหนุ่มไม่ต้องการเสียอัยเรศไปเพราะรวันดาอีกคน แต่เขาก็อ่อนล้าเกินกว่าที่จะปิดบังความรู้สึกที่เขามีต่อรวันดาได้อีกต่อไปแล้ว อัยเรศควรจะได้รับรู้เรื่องราวทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าหลังจากนั้นน้องชายจะพิพากษาการกระทำของเขาอย่างไรก็ตาม อัยคุปต์ยินดีที่จะน้อมรับความผิดทั้งหมดทั้งมวลเอาไว้เพียงคนเดียวเท่านั้น แอนนี่ช่วยทำให้พี่ตาสว่างหน่อยได้ไหม ตอนนี้พี่สับสนเหลือเกิน พี่ไม่รู้ว่าพี่ควรจะรู้สึกกับรวันดาอย่างไรดี จะชอบเธออย่างที่หัวใจของพี่เรียกร้อง หรือว่าควรจะเกลียดเธอในฐานะที่เธอเป็นพี่สาวของผู้ชายที่ฆ่าชีวิตน้องทางอ้อม น้องอยากให้พี่ทำอย่างไรกับเธอ แอนนี่ ตอบพี่หน่อยได้ไหม อัยคุปยกมือขึ้นลูบหน้า ดวงตาของชายหนุ่มอ่อนล้า ความรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจ ขับไล่ความองอาจ กวนโทสะ และบุคลิกมาดมั่นไม่แยแสคนอื่น ไปจนหมดสิ้น ทำไมนั่งอยู่มืดๆคนเดียวล่ะครับ พี่เอียน เสียงของอัยเรศดึงสติสัมปชัญญะของอัยคุปให้กลับมาทำงานอีกครั้ง อัยเรศเดินไปเปิดไฟมอบแสงสว่างให้กับห้องนอนหรูหราของอิสตีที่ได้รับการตกแต่งด้วยโทนสีชมพูอมส้มอ่อนหวานสดใส ห้องนอนห้องนี้ไม่ใช่ห้องนอนของอัยคุปแต่เป็นห้องนอนของอรนันท์น้องสาวคนเดียวที่อัยคุปและอัยเรศรักใคร่ยิ่งกว่าชีวิต สภาพห้องนอนของอรนันท์เป็นอย่างไรเมื่อตอนที่หญิงสาวยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันก็ยังคงสภาพเอาไว้เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง เพราะอัยคุปบำรุงดูแลรักษาเป็นอย่างดี ดวงตาคมกริบราวกับพญาเหยี่ยวของอัยคุปตวัดจากทิวทัศน์ภายนอกไปให้ความสนใจกับน้องชายที่แวะมาเยี่ยมเยือนถึงคฤหาสน์ทวิกรด้วยสายตาแปลกใจ นายยอมกลับมาที่นี่ด้วยเหรอเอลิส ตั้งแต่บิดามารดาและน้องสาวคนเล็กของบ้านจากไป อัยเรศก็ไม่เคยเหยียบย่างกลับมาที่คฤหาสน์ทวิกรอีกเลย บ้านที่เคยอบอุ่นเป็นสถานที่พักพิงใจ กลับกลายเป็นความทรงจำครั้งเก่าที่ตอกย้ำความรู้สึกของอัยเรศให้เจ็บลึกรวดร้าวจนชายหนุ่มไม่กล้าที่จะกลับมาที่นี่ ผมกลัวพี่จะเหงาก็เลยแวะมาเยี่ยม อัยเรศกวาดตามองไปรอบๆห้องนอนของน้องสาว ถ้าหากอรนันท์มีชีวิตที่ยืนยาวกว่านี้ ห้องนอนห้องนี้หรือแม้กระทั่งบ้านหลังนี้คงจะเต็มไปด้วยความสดใสมีชีวิตชีวา ไม่ใช่เหลือทิ้งไว้เพียงแค่ร่องรอยความทรงจำอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าหากว่าอรนันท์ไม่จากโลกนี้ไป โดยมีรังสิมันอยู่เบื้องหลัง สายสัมพันธ์ร้าวฉานของสองตระกูลก็คงไม่เกิดขึ้น จนเป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องราวความแค้นลุกลามใหญ่โต ความรัก ความแค้น ความผูกพัน มันพัวพันกันจนยุ่งเหยิงไปหมด ฉันเหงามานานจนชินแล้ว นายเองก็เหงาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เอลิส เหงาแทบขาดใจเลยพี่เอียน แต่ความแค้นหล่อเลี้ยงชีวิตของผมให้ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ น้ำเสียงของอัยเรศเหี้ยมเกรียม เมื่อนึกถึงใบหน้าหล่อเหลาของรังสิมัน ความรักใคร่กลมเกลียวในฐานะเพื่อนสนิท และความโกรธแค้นเมื่อชายหนุ่มคนนั้นเป็นต้นเหตุ ทำให้อรนันท์ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ กำลังตบตีกันอย่างเอาเป็นเอาตายในสมองของอัยเรศ อัยคุปทอดสายตามองน้องชาย ภาพความทรงจำครั้งเก่า ยามที่ครอบครัวทวิกร และครอบครัวมรุเชษฐเทวัน สนิทสนมกัน ผุดขึ้นมาในห้วงคำนึงอย่างช่วยไม่ได้ ในอดีตชีวิตของสมาชิกทั้งสองครอบครัว ล้วนแล้วแต่ถูกเติมเต็มด้วยความสุข และรอยยิ้มสดชื่นแจ่มใส แต่ทว่าหลังจากที่คำว่าสูญเสีย และคำว่าความแค้น พัดผ่านเข้ามาในชีวิต ของสมาชิกครอบครัวทั้งสองตระกูล ความสุขสดชื่นแจ่มใส ก็หายวับไปกับตา พี่เอียน เมื่อวานผมไปหารองที่บ้าน แต่ว่าคนที่ผมต้องการไปพบ ผมกลับไม่ได้พบ ผมบังเอิญเจอกับดาด้า อัยคุปเหลือบสายตามองน้องชาย ดวงตาคมกริบของชายหนุ่ม ฉายประกายลึกล้ำ ไม่บ่งบอกความรู้สึก แม้ว่าภายในใจของเขากำลังจะปั่นป่วนอย่างรุนแรง เพราะความหึงหวง เพียงแค่ได้ยินชื่อของรวันดา อัยคุปยอมรับว่าเขาเห็นแก่ตัวอย่างไม่น่าให้อภัย ที่หัวใจของเขามันดื้อด้านห้ามไม่ฟัง แอบคิดเกินเลยกับอดีตคู่หมั้นของน้องชาย แต่เขาก็ไม่สามารถหักห้ามความต้องการของหัวใจได้อีกต่อไปแล้ว ชายหนุ่มคงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ นอกจากยืดอกยอมรับความจริงอย่างลูกผู้ชาย น่าแปลกนะพี่เอียนที่ผมไม่รู้สึกว่าดาด้ามีอิทธิพลต่อหัวใจของผมอีกต่อไปแล้ว นายอยากจะพูดอะไรกันแน่เอลิส หัวใจของผมไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ในยามที่คิดถึงชื่อของดาด้า หรือแม้กระทั่งตอนได้พบหน้าเธอก็ตาม ไอยเรศมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยท่าทางเหม่อลอย เมื่อไหร่กันนะที่สรรพสิ่งรอบกายของชายหนุ่มได้กลายเป็นความว่างเปล่า ไม่มีเงาของรวันดาซ้อนทับอยู่อีกต่อไป จนถึงตอนนี้ดาด้าก็ยังไม่เชื่อว่ารองเป็นฆาตกร เธอเป็นพี่สาวที่แสนดีสำหรับรังสิมัน แต่เธอไม่ใช่คู่หมั้นที่แสนดีสำหรับผม เธอเป็นผู้หญิงสวยไร้ที่ติที่ทำให้ผู้ชายอยากครอบครอง และผมก็ได้รับโอกาสให้เป็นเจ้าของเธอในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เธอเหมาะที่จะเป็นคู่หมั้นของผม แต่เธอไม่เหมาะที่จะเป็นภรรยาของผม พี่เอียนว่าไหม ลืมทานยาระงับประสาทหรือไงเอลิส ไอยเรศหัวเราะในลำคอเมื่อได้ยินคำถามของพี่ชาย ชายหนุ่มเดินไปหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะข้างเตียงนอน ที่ได้รับการตกแต่งอย่างงดงาม ฝ่ามืออบอุ่นยื่นไปแตะกรอบรูปที่มีภาพถ่ายของน้องสาว กำลังฉีกยิ้มหวานสดใส ชวนให้คิดถึงช่วงวันเวลาที่อรนันท์ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มันจะผิดไหมครับพี่เอียน ถ้าผมจะลงโทษรังสิมันด้วยการทำให้ดาด้าเจ็บปวด ดาด้าทำกับผมเจ็บแสบมาก ผมจะลงโทษเธอ ทำให้เธอได้รู้รสความเจ็บปวดที่เธอเคยมอบให้กับผม ก่อนนั้นผมเคยคิดว่าผมรักเธอจนผมไม่กล้าทำร้ายเธอ แต่ตอนนี้หัวใจของผมมันเจ็บจนด้านชา กลายเป็นก้อนเนื้อแข็งๆที่ไม่มีความรู้สึกไปแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ผมควรจะทำให้ดาด้าได้รู้สำนึก เอลิส ไอยคุปต์แค่นเสียงต่ำเรียกชื่อน้องชาย ไอยเรศไล้ปลายนิ้วกับผิวแก้มของน้องสาว ผ่านรูปถ่าย ชายหนุ่มค่อยๆหันหน้าไปเผชิญหน้ากับพี่ชาย พร้อมยิ้มเหี้ยมเกรียมที่มุมปาก ผู้หญิงอย่างดาด้า ผมควรจะตอบแทนเธอด้วยการข่มขืนให้ยับ แล้วก็ทิ้ง ดีไหมครับพี่เอียน ไอยคุปต์ลุกพรวดขึ้นยืน ก่อนจะถลาเข้าไปหาน้องชาย ชายหนุ่มยกมือขึ้นกำคอเสื้อของน้องชายเอาไว้ และกระชากเข้าหาตัว กรามบดเข้าหากันจนเป็นสันนูน ในตากล้าวกระด้าง ลุกเรืองไปด้วยประกายไฟแห่งโทสะ หุบปากได้แล้วเอลิส ทำไมพี่เอียนต้องเดือดร้อนด้วยล่ะครับ ผมกำลังพูดถึงดาด้า อดีตคู่หมั้นของผม ดาด้าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพี่เอียน ไม่ใช่เหรอครับ ดวงตาและริมฝีปากของไอยเรศประดับไปด้วยรอยยิ้มยามที่เอ่ยปากถามพี่ชาย ไม่สะทกสะท้านกับท่าทางคุกคามของไอยคุปต์ที่แสดงออกเลยแม้แต่น้อย ดาด้าเกี่ยวข้องกับฉัน เกี่ยวยังไงครับ ผมไม่เห็นว่าดาด้าจะเกี่ยวข้องกับพี่เอียนตรงไหน นอกจากว่าเขาเคยเป็นอดีตคู่หมั้นของผม ซึ่งเป็นน้องชายของพี่เอียนก็เท่านั้นเอง เกี่ยวตรงที่อดีตคู่หมั้นของแกเป็นผู้หญิงของฉันนะสิ แกรู้แบบนี้แล้ว แกยังจะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกเหรอ ไอยคุปต์ตะโกนตอบ ถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกับระวันดา แต่หัวใจของเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้หญิงของเขาอย่างเต็มตัวแล้ว ชายหนุ่มกระชับมือที่กำคอเสื้อของไอยเรศแน่นขึ้นอีก จนไอยเรศแทบหายใจหายคอไม่ออก แต่ชายหนุ่มก็ไม่ทักท้วง หรือว่าเอ่ยปากบอกพี่ชาย ถึงความทรมานของคนที่กำลังจะขาดอากาศหายใจให้กับไอยคุปต์ได้รับฟัง ผู้หญิงของพี่เหรอครับ คำถามของไอยเรศทำให้ไอยคุปต์ได้สติ ชายหนุ่มปล่อยมือออกจากคอเสื้อของน้องชาย ขยับเท้าถอยหลังไปสองสามก้าว ก่อนจะเมินหน้าหนี เลือกที่จะไม่สบตากับไอยเรศ เมื่อรู้ตัวว่าเผลอพูดอะไรออกไป ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมครับพี่เอียน ไม่ผิด ฉันรู้ว่าฉันทำผิด แกจะโกรธหรือว่าจะเกลียดฉันก็ได้ ฉันไม่ขอแก้ตัวอะไรทั้งนั้น น้ำเสียงของไอยคุปต์เครียดขรึม ไอยเรศยิ้มแย้มมากขึ้น ชายหนุ่มปรบมือให้กับพี่ชายสองสามครั้ง ดึงความสนใจให้ไอยคุปต์หันกลับมามองเขาอีกครั้ง พี่เอียนเนี่ยเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ พี่เอียนใช้วิธีการแก้แค้นที่ดีเลิศจนผมตกใจ พี่เอียนคงไม่ได้คิดจริงจังกับดาด้าหรอกใช่ไหมครับ โอ้ ทำไมผมถึงได้มองไม่เห็นวิธีการแก้แค้นสวยหรูแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ขอเพียงแค่ดาด้าตกเป็นของพี่เอียน ทำให้เธอรักพี่เอียน พี่เอียนจะทิ้งเธอเมื่อไหร่ก็ได้ และหลังจากนั้นเธอก็จะเจ็บปวด แล้วถ้าหากดาด้าเจ็บปวด รังสิมันก็ต้องเจ็บปวดไม่แพ้กัน น้ำเสียงของอัยเรศรื่นเริง ในขณะที่พี่ชายกำมือเข้าหากันแน่น เพื่อไม่ให้พลั้งเผลอทำร้ายร่างกายน้องชายตัวเอง พี่เอียนมอบความเป็นสามีให้กับดาด้าแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมเสกเด็กเข้าท้อง แถมลูกให้ดาด้าเอาไปเลี้ยง ตอนที่พี่เอียนตัดสินใจเฉดหัวเธอทิ้ง ถีบหัวส่งเธอกลับไปให้น้องชายของเธอด้วยนะครับ จะได้อับอายขายขี้หน้าผู้คนในวงสังคม ไม่แน่นะครับพี่เอียน ดาด้าอาจจะทนรับความเจ็บปวดไม่ไหว แล้วตัดสินใจตามไปอยู่เป็นเพื่อนแอนนี่ก็เป็นได้ แผนการของพี่เอียนเนี่ย เฉียบขาดไร้ที่ติจริงๆครับ เอลิส อัยคุปกระโจนเข้าไปหาน้องชายอีกครั้ง กำปั้นไม่มีรู ถูกส่งเข้าไปกระแทกกับใบหน้าของอัยเรศอย่างจัง เรือนกายสูงใหญ่ของอัยเรศเซไปด้านหลัง ชายหนุ่มยกมือขึ้นไขว่คว้า หาที่พยุงตัว และมือของเขาก็กวาดไปปัดเอาข้าวของบนโต๊ะใกล้ๆกับที่ยืนอยู่ ร่วงลงบนพื้นห้อง ไม่เว้นแม้กระทั่งกรอบรูปที่มีภาพถ่ายของแอนนี่ ก็ไม่วายร่วงลงไปกระแทกกับพื้นห้อง จนกระจกหน้ากรอบแตกกระจาย หุบปากของแกซะเอลิส ฉันไม่เคยคิดจะทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นกับดาด้า ฉันจะไม่มีวันยอมให้เรื่องเลวร้ายแบบนั้นเกิดขึ้นกับดาด้า เป็นอันขาด อัยเรศค่อยๆยืดตัวขึ้นยืน ชายหนุ่มยกมือขึ้นเช็ดเลือด ตรงมุมปาก ก่อนจะหันใบหน้ามองตรงไปที่พี่ชาย พี่เอียน ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับดาด้าไม่ได้เหรอครับ ใช่ ฉันจะไม่มีวันยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับดาด้า พี่เอียนยอมไม่ได้ เพราะพี่เอียนรักดาด้าใช่ไหมครับ อัยคุปชะงัก เมื่อคำตอบที่หัวใจประมวลผลส่งมาให้ อย่างที่สมองแทบไม่ต้องออกแรงคิด วิ่งมาจ่ออยู่ที่ริมฝีปาก ใช่ ฉันรักดาด้า พี่เอียนไม่ต้องตอบคำถามของผมก็ได้นะครับ เพราะผมได้คำตอบที่ผมต้องการแล้ว ฝากดูแลดาด้าแทนผมด้วยนะครับพี่เอียน ดาด้าไม่เคยรักผมในฐานะของคนรักหรอกครับ แต่เธอจะต้องรู้สึกกับพี่เอียนไม่เหมือนที่เธอรู้สึกกับผมแน่นอน เอลิส แกต้องการอะไรกันแน่ ผมก็แค่ต้องการคำตอบของพี่เอียนเท่านั้นแหละครับ ว่าพี่เอียนรู้สึกยังไงกับดาด้ากันแน่ แม้ผมจะรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่า หัวใจของพี่เอียนกับดาด้า มันรู้สึกลึกซึ้งเกินเลยไปมากแล้ว แต่ผมก็เลือกที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะผมอยากให้พี่เอียนบอกกับผมด้วยปากของพี่เอียนเอง ฉันขอโทษ พี่เอียนไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ เพราะความสัมพันธ์ของพี่เอียนกับดาด้า มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมกับเธอได้ลดระดับความสัมพันธ์จากคู่หมั้นให้กลายมาเป็นเพียงแค่คนที่รู้จักกันธรรมดาเท่านั้น ไอยเรศยื่นมือไปหาไอยคุปต์ ซึ่งชายหนุ่มก็ค่อยๆยื่นมือไปจับมือกับน้องชาย ริมฝีปากงดงามของไอยคุปต์คลี่ยิ้มบางเบา อย่างน้อยความรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจของเขา ก็ได้รับการปลดปล่อยไปแล้วส่วนหนึ่ง ขอบใจนะเอลิส พี่เอียนครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องขอบใจผมหรอกครับ ดาด้ากับผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันมานานมากแล้ว แต่สำหรับรังสิมัน เรื่องระหว่างผมและเขา มันยังไม่สามารถจบลงได้หรอกครับ แล้วพี่เอียนล่ะครับ สามารถให้อภัยรังสิมันได้แล้วหรือครับ ไอยคุปต์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ สำหรับผู้ชายหนึ่งคนที่สร้างวีรกรรมร้ายกาจให้กับครอบครัวอบอุ่นของเขา จนแตกแยกกระจัดกระจาย ไม่อาจหาชิ้นส่วนมาเติมเต็มให้สมบูรณ์ได้เหมือนเดิม คำว่าให้อภัย มันแลดูยากเย็นเสียเหลือเกิน ชายหนุ่มหลุบตามองพื้น ใช้แพรขนตาดกหนา ราวกับแพรขนตาของอิสตรี ปิดบังความรู้สึกในดวงตาเอาไว้ แล้วดวงตาของไอยคุปต์ก็บังเอิญไปกระทบเข้ากับวัตถุสีขาวที่ถูกพับทบเข้าหากันวางอยู่ใกล้ๆกับกรอบรูปของแอนนี่ ซึ่งคงเป็นชิ้นส่วนอะไรบางอย่างที่กระเด็นออกมาจากกรอบรูปตอนที่ตกลงมาบนพื้น ไอยคุปต์เดินเข้าไปนั่งลง ทิ้งน้ำหนักตัวลงบนปลายเท้า ใกล้ๆกับเศษซากของกรอบรูป ไอยเรศก็เลยพลอยนั่งตามพี่ชายไปด้วยอีกคน แอนนี่ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้น้องได้รับบาดเจ็บ พี่จะเปลี่ยนกรอบรูปให้ใหม่นะ น้ำเสียงของอัยคุปอ่อนโยน ราวกับกำลังพูดกับน้องสาวที่ยังมีชีวิตอยู่ ชายหนุ่มเอื้อมมือไปหยิบรูปของแอนนี่ขึ้นมา แล้วก็หยิบกระดาษที่ถูกพับชิ้นนั้นขึ้นมาด้วย อะไรครับพี่เอียน ไม่รู้สิ คงจะกระเด็นออกมาจากกรอบ ตอนที่กรอบตกลงมาบนพื้นมั้ง อัยคุปตอบอย่างไม่สนใจใยดีกระดาษแผ่นนั้นเท่าไหร่ อัยเรศยื่นมือไปขอรับกระดาษแผ่นนั้นมาดู ชายหนุ่มคลี่มันออก ถ้าพบเป็นเพียงแค่กระดาษเปล่าๆ เขาก็จะจัดการโยนมันทิ้งลงถังขยะไปซะ ดวงตาสองคู่เบิกกว้าง เมื่ออัยเรศคลี่กระดาษออกมา แล้วพบว่ามันไม่ใช่กระดาษธรรมดา แต่เป็นกระดาษที่ถูกเขียนบรรยายข้อความด้วยลายมือน่ารักคุ้นตา ลายมือของแอนนี่ อัยเรศกับอัยคุปอุทานพร้อมกัน ก่อนจะให้ความสนใจกับตัวอักษรที่อยู่บนกระดาษ ตัวอักษรที่ถูกถักทอร้อยเรียง เป็นข้อความจากหัวใจของอรนันท์ ผู้หญิงที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความแค้นระหว่างสองตระกูล น้ำเป็นอะไรครับเจ๊ใหญ่ รังสิมันปราดเข้าไปหาภรรยาที่กำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงนอนหนานุ่ม ทันทีที่กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับเอ่ยปากถามพี่สาวไปด้วย หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากระวันดาว่าศศิรดาเป็นลม ชายหนุ่มก็ไม่มีสมาธิจะทำงานทำการ จนต้องแอบหนีงานเผ่นกลับมาที่บ้านเป็นการด่วน เพราะความเป็นห่วงภรรยา ภายในห้องนอนส่วนตัวของเขาและศศิรดา นอกจากระวันดาแล้ว ก็ยังมีวิสารดาและเจ้าฟ้าอยู่ในห้องด้วย วิสารดาและเจ้าฟ้าหลบฉากไปยืนอยู่กับระวันดา เพื่อเปิดโอกาสให้รังสิมันพิจารณาภรรยาอย่างถี่ถ้วน ว่าร่างกายของศศิรดาไม่ได้มีส่วนไหนที่บุบสลายเสียหายไป ชายหนุ่มทรุดตัวนั่งลงบนเตียง ก่อนจะยกมือขึ้นปัดปอยผมของภรรยาให้พ้นวงหน้างดงาม ใบหน้าหล่อเหลาโน้มลงไปชิด แนบจุมพิตลงบนหน้าผากนุ่มเนียนแผ่วเบา น้ำไม่ได้เป็นอะไรหรอก รองไม่ต้องตกใจ ถ้าไม่ได้เป็นอะไร แล้วทำไมอยู่ดีๆ น้ำถึงได้เป็นลมล่ะครับเจ๊ใหญ่ แถมหน้ายังซีด จนแทบไม่มีสีเลือดอีกด้วย ผมพาน้ำไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ รังสิมันทำท่าจะช้อนร่างของภรรยาขึ้นมาอุ้ม แต่ระวันดารีบเอ่ยปากทักท้วงเสียก่อน ไม่ต้องหรอก พี่เชิญคุณหมอมาตรวจร่างกายของน้ำแล้ว เพิ่งให้เด็กไปส่งคุณหมอเมื่อสักครู่นี้เอง น้ำไม่สบายก็เพราะแกนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ผมเหรอครับ รังสิมันหันหน้ากลับไปมองพี่สาว ในขณะที่วิสารดากับเจ้าฟ้า ยกมือขึ้นปิดปาก เพื่อสะกดกลั้นเสียงหัวเราะ ไม่ให้เล็ดลอดออกมา ใช่ แกนั่นแหละตัวดีเลย อยากขยันดีนัก น้ำก็เลยเป็นลมไงล่ะ รังสิมันยิ่งฟังก็ยิ่งงง ใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มงอง้ำ เมื่อเห็นพี่สาวเอาอาการป่วยของศศิรดามาล้อเล่น ราวกับเป็นเรื่องสนุกสนาน เจ๊ใหญ่อย่าล้อเล่นได้ไหมครับ น้ำป่วยเป็นอะไรกันแน่ น้ำกำลังจะเป็นแม่คน ส่วนแกก็กำลังจะเป็นพ่อคน ทีนี้รู้หรือยังว่าเมียแกเป็นอะไร คิ้วเข้มของรังสิมันขมวดเข้าหากัน ก่อนที่สัมผัสอ่อนนุ่มจากมือบอบบางของคนที่นอนอยู่บนเตียง จะสอดเข้ามาในอุ้งมืออบอุ่นของเขา ชายหนุ่มดึงใบหน้ากลับไปหาภรรยาทันที มือใหญ่อบอุ่นของเขากระชับมือเล็กบางเอาไว้โดยอัตโนมัติ น้ำตื่นแล้วเหรอครับ ค่ะ ระวันดาพยักพเยิดกับวิสารดาและเจ้าฟ้า ก่อนจะยกขบวนกันออกไปจากห้องนอนของรังสิมันและศศิรดา เพื่อเปิดโอกาสให้ชายหนุ่มและหญิงสาว ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง จริงหรือเปล่าจ๊ะน้ำ ที่เจ๊ใหญ่บอกว่าน้ำกำลังจะเป็นแม่คน ส่วนผมก็กำลังจะเป็นพ่อคน ชายหนุ่มเอนตัวลงนอนเคียงข้างภรรยา ลำแขนแข็งแรง รั้งร่างนุ่มเนียน เข้ามากอดเอาไว้แนบอก ไล้ฝ่ามือกับแผ่นหลังบอบบางแผ่วเบา จริงค่ะ รังสิมันก้มหน้าลง มองสบตากับภรรยา ริมฝีปากอุ่นร้อน เคลื่อนเข้าไปชิดกับเรียวหน้าหวานละมุน และเลือกที่จะประทับจุมพิตลงบนผิวแก้มนุ่มเนียนหอมกรุ่น ผมดีใจนะ ที่ผมเป็นผู้ชายคนแรก ที่ได้รู้ว่าน้ำกำลังท้อง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้น้ำเชื่อใจว่าผมจะรักและเอ็นดูลูกของเราเต็มหัวใจ ค่ะ น้ำรักคุณนะคะ คุณรอง ศศิลดาเบียดตัวเข้าไปชิดกับอ้อมอกของสามีอีกครั้ง รังสิมันโอบประคองหญิงสาวเอาไว้ในอ้อมแขน มอบความอบอุ่นทั้งทางกายและทางใจให้กับเธอไปพร้อมกัน ชายหนุ่มหลับตาลงเพื่อค่อยๆซึมซับเอาความรู้สึกของผู้ชายเสเพลคนหนึ่ง ที่กำลังจะเป็นพ่อคน ความรู้สึกแปลกใหม่ที่เขาไม่เคยได้สัมผัส แม้จะไม่เร่าร้อน ไม่หวือหวา แต่กลับอุ่นซ่านในหัวใจ อย่างบอกไม่ถูก
จบตอน โปรดติดตามตอนต่อไป